ครม.อนุมัติมอเตอร์เวย์ M9 คร่อมกาญจนาภิเษก บางขุนเทียนถึงบางบัวทอง ลงเสาเข็มปีหน้า เสร็จปี 71 อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารเกี่ยวกับกระทรวงคมนาคมนะครับ เกี่ยวกับครม.อนุมัติสร้างมอเตอร์เวย์ยกระดับทางด่วน M9 บางขุนเทียนถึงบางบัวทอง ตอกเสาเข็มปีหน้า เสร็จปี 71 ระบุเป็นทางด่วนที่มีความปลอดภัย ใช้ความเร็วได้ ลดปัญหาจราจร วงแหวนรอบนอกได้นะครับ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ วันที่ 3 ธันวาคม 2567 นายจิรายุ ห่วงทรัพย์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ดำเนินการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 9 สายถนนวงแหวนรอบนอก กรุงเทพมหานคร ตอนทางยกระดับบางขุนเทียนถึงบางบัวทอง ของกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม โครงการ M9 ตามหลักการที่คกก.นโยบายการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน หรือ PPP ได้ให้ความเห็นชอบแล้ว ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยแบ่งเบาปริมาณการจราจรบนถนนกาญจนาภิเษกด้านตะวันตก และเชื่อมต่อโครงข่ายทางหลวงพิเศษรอบกทม.นะครับท่านผู้ชม โดยมีเส้นทางรวมระยะทางประมาณ 35.85 กิโลเมตร จุดเริ่มต้นบริเวณทางแยกต่างระดับบางขุนเทียน จุดสิ้นสุดบริเวณจุดตัดทางแยกต่างระดับบางบัวทอง โดยมีแนวเวนคืนที่ดินในพื้นที่โครงการมีทั้งหมด 3 ตำแหน่ง รวมพื้นที่ทั้งหมด 33 ไร่ 2 งาน 75 ตารางวา โดยมีรูปแบบการก่อสร้างเป็นทางยกระดับขนาด 6 ช่องจราจร มีทางขึ้น 8 จุด และทางลง 6 จุด ทางแยกต่างระดับ 5 แห่ง ลักษณะโครงการมีความพิเศษที่มีการควบคุมการเข้าออกอย่างสมบูรณ์ รองรับการสัญจรที่สามารถใช้ความเร็วได้อย่างปลอดภัยตามที่กฎหมายกำหนด ส่วนการเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง โดยคิดตามระยะทางด้วยระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้นระบบ M4 นะครับ นายจิรายุกล่าวต่อว่า รูปแบบการลงทุนจะเป็นการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชนในรูปแบบ PPP Nescot รูปแบบสัญญาการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ โดยเอกชนจะเป็นผู้รับภาระในการค่าใช้จ่ายลงทุน แต่จะได้รับสิทธิในการจัดเก็บรายได้ และต้องรับความเสี่ยงในเรื่องของรายได้ ส่วนรัฐได้รับผลตอบแทนบางส่วนตามที่ตกลงกัน โดยมีมาตรการสนับสนุนโครงการร่วมลงทุนในกรอบวงเงินค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน 4,253.30 ล้านบาท ขอรับจัดสรรงบประมาณปี 68 กรอบวงเงินร่วมลงทุนที่เป็นมูลค่าปัจจุบัน 47,521.04 ล้านบาท ทยอยจ่ายให้เอกชนหลังจากเริ่มเปิดให้บริการแล้ว จะแบ่งจ่ายเป็นรายปี โดยกำหนดระยะเวลาการแบ่งจ่ายไม่ต่ำกว่า 15 ปีนะครับท่านผู้ชม สำหรับการแบ่งปันผลประโยชน์ เอกชนจะเป็นผู้รับสัมปทาน เป็นผู้ได้รับอนุญาตในการจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง ตามอัตราค่าธรรมเนียมผ่านทางที่กำหนด โดยให้มีการปรับขึ้นทุก 5 ปี โดยอัตราค่าธรรมเนียมผ่านทาง รถยนต์ 4 ล้อ 10 บาท บวก .15 บาทต่อกิโลเมตร รถยนต์ 6 ล้อ 15 บาท บวก 2.40 บาทต่อกิโลเมตร รถยนต์มากกว่า 6 ล้อ 25 บาท บวก 3.45 บาทต่อกิโลเมตรนะครับ สำหรับระยะโครงการรวมทั้งสิ้น 34 ปี โดยแบ่งออกเป็น 2 ระยะ 1. ออกแบบและก่อสร้าง 4 ปี สามารถเปิดให้บริการบางส่วนก่อนได้ 2. ดำเนินงานและปรับปรุงรักษา 30 ปี เริ่มนับตั้งแต่เอกชนเปิดให้บริการได้ครบทั้งสายนะครับ ทั้งนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติในหลักการตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอ และให้รับความเห็นของหน่วยงานไปดำเนินการต่อไปนะครับ มอเตอร์เวย์ประชุมครม.บางขุนเทียนถึงบางบัวทอง M9 MGR ออนไลน์ นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับโครงการทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลข M9 นะครับท่านผู้ชม จากบางขุนเทียนถึงบางบัวทอง คาดการลงตอกเสาเข็มประมาณปีหน้า แล้วเสร็จเปิดบริการประมาณปี 71 นะครับท่านผู้ชม วันที่ 3 ธันวาคม 2567 นะครับ คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ